นะครับสวัสดีครับโดนๆครั้งนานๆครั้ง บรรยากาศ
หาหมองลง
วันคล้ายวันเกิดหลานครับ
เอาย่ำกับไปทางผลก่อนก็ได้
นี่น้ำยาขนมจีน ยำหัวหมู ยำหัวหมูกรอบ
เงียบบ่
กุ้งทอดครับผมลูกชิ้น ทอด ปอเปี๊ยะ ผักเยอะๆเลยขอบคุณแม่เราเห็ดพี่น้องรองอกแล้วก็พอเอง
สั่นตัวโอ้ยแต่วันนี้ข้ามไม่ผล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 สวัสดีค่ะพี่เจด้วย
นี่ครับ ถ้าผลก็ทอดกุ้งนี่พี่น้องร้าน เดี๋ยวสิไปซอยไก่ครับ เนี่ยลืมบอกว่าไก่ย่างต้มโค้งแล้วก็ไอ้ ข้าวเหนียวนอนพี่น้อง <laughs> มาแล้วเสียบเสียบซ้อสางคือซ้อสวย อืม นี่เรียบร้อยย่างไก่พี่น้อง
ว่าสิเป็น ออกกำลังกายหน่อยนึงแล้วไป
กินก่อนได้
นี่เรียบร้อยแผนกนึงท่านี่หนาฟานหง นี่ฝานซับเอาเลย เนาะ
หาหมองว่างบ่มี
ซื้อก่อน
ถ้าสูบไม่ออกบ่นี่ในว่างของนี่ก็ได้
โอ้กุ้ง
แล้วเนี่ยนี่
แล้วคอยมาสิบห้าเนาะ
บอก
บอกได้แล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวอย่า
นี่มาครับเริ่มลงมือไปเรื่อยๆไปมาก่อนกินก่อนเด้อยำหัวหมู
ตั้งใจขาเท่ไหม
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นเนาะ จุ่มแบบนี้ได้เป็นอย่างไร
เจ้าก่อน
เนาะตากนี่
นั่นแหละเออเออ
ปิ้งไก่พี่น้อง ปลาเน้น
ส้มตำรวมเข้าบ้าน
อันนั้นเป็นทางดังเลยค่ะระเบียงมาถึงก็ดีความเดียว มามาโดนหรอ
มาวันอาทิตย์นั้น
แคตาลิส
ๆข้าวเหนียวก็อยู่ที่ในกองโฟมที่ข้าวเหนียว
แม่ก็ค่ะบอกว่า
เดี๋ยวข้าวเหนียว
สู้เราด้วยน้ำตาลเลยนี่
น้ำตาลด้มเบิ่งดีละครับซี่เบิ่งเลยด้วย เดี๋ยวตำหง ผักเกษตรมาจากบ้านเนาะ ผักแข็งครับ เฮ้ยห้าสีลงมือก่อนแล้วมือนี้แดดจ้าแดดจ้า โอ้ฟ้านจะสีแล้วมันเสีย ปวดนอกมันบางมันหน่อยมันหมดอันนี้มันจ้าใจ
ฮะ
เอามันหลัง
ไม่ได้ว่าไงบอก
เอาเก็บผ้าคนยัง
อ่า
โซฟากัน
เออเออ
ตรงกลาง
หนึ่งปีแล้ว
Smart rätt. ให้พนักงานโซฟา ยับโต๊ะไปไหนเล่าบ้างเสียง
แม่ตั้งแล้วเหรอบ่ได้ รออย่างไร
หวานนี่เด้
โอ้นี่คือของมากเลยเด้อพี่น้องเปรี้ยวทอดครับผม ใส่ลูกศิษย์ฮอทดอกที่บ้านเฮานี่ครับ
สวัสดีครับ มามามา
มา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 
เด็กใครใกล้เราลุง จะได้รับใครใกล้เรา
กุ้งตัวใหญ่ ใส่น้ำจิ้ม
รู้จะเป็นสาวคือจะของ
นะครับ
เป็นอะไรอย่าของปีปี
อ่านออก
ไปละเกียรติลิน
ไปเสร็จไปแปด ก็จะรอตาม
ไปเราบอตัวเล็ก
โอ้ยหันกันแล้ววะ ครอบครัว อืม โอ้โหนี่เหมือนมาแล้วตัว ยำหัวหมูกรอบ เออ
Yummy.
ยำหมี่
แค่ปากก็ระเวียดเมืองเพชรวะ เออ
อีกรอบนึง
เอา Yummy.
ใหญ่โตโน่
มันไม่เผ็ด
โอ้ยยี่สิบเก้าห้าสอง
เข้าสอง เข้าสองมันจะแสบกว่าเนาะ
กี่พันซุปเฮ็ดก็ได้
สอง
เหนียว
กระด้างให้กระด้าง
โอ้จะกินสองเลยเหรอ
ใส่ว่าพริกหลายมันเผ็ดมาโอ้
บรรยากาศ
เอาที่มันแป้งเยอะๆ
ตา
นี่ข้าวเหนียวอีกทีเด้อ
เออส่วนเฮ็ดอยู่เฮียนนั่นแหละ
ซุปเห็ด
อืม
ซุปเห็ดเพิง
เฮ็ดกระด้าง
กินมันกินระเบิดลุงบ้าน เห็ดเพิง
แล้วเอามาเลย
ใส่ตั้งหัวมันสิบ่สวัสดิ์
เห็ดพึ่ง
เอาอันเดิมมันยกบักเขือเทศนะคะในตู้เย็น ใส่เนี่ย
เนี่ยพี่น้องเราสวย
เพื่อนเจ้านี่แหละมันหลายอันอยู่
ข้าวเหนียว
พี่พี่ข้าวเหนียวอยู่พี่
ใส่ในกล่องโฟมเห็น
นี่ครับจ้าจ้า
มาหุ้งอะไรวะ
มาเลยพี่น้องในบ้าน มาแซ่บโอ้ย เนี่ยว่าได้สิใส่ปากวะ อะไรเห็นเนี่ย บรรยากาศเย็นกินสาดบ่เดือมา
อืมข้าวเก่า
เด้อตัว แล้วร้านส้มตำ
แสบบอลลาวิน เผ็ดเหรอ เผ็ดเหรอ กล้าเกี่ยว
มาหายังอ่ะหาสอนมา
หาข้าวเหนียวหาข้าวเหนียว ร้านเคยหาข้าวเหนียว
เดี๋ยวข้าวเหนียวมาเถอะใส่เลย
มาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอ่ะข้าวเหนียว
เฮ้ยไทยมาข้าวเหนียวนะหาข้าวเหนียวข้าวเจ้าว้าว
กิน เปลี่ยนคิว
ไปทางไหนวง
สองใหม่แล้วเกี่ยว แซ่บอยู่
รอดทางไหนวะ
เพชรละบัดนี้เพชรน้ำจิ้ม เออเพชรน้ำจิ้มลูกชิ้นแสบปากอยู่นี่
อันนี้ไก่ใช่ไหมนี่อร่อย
อร่อยอยู่แต่มันเผ็ด หรือข่อยซิมตำบะฮวงปะตำฮวงเผ็ดบ่ เผ็ดบ่
โอ้ยเห็นคนวิ่งไปว่าไร
อันนี้นั่งเรือไม่ได้เหมือนกันไม่มีเงิน บ่ได้วิ่นเด้
ลุกไม่ได้เลยนั่งอย่างจังสีเลย
เอาทำอ่านนี่ล่ะ
ตอนนั้นไม่เป็นอะไรก็ยังวิ่ง
นั่งเรือเวลาสมัญญาอ่ะ
ตายเห็นบาปเลยแล้วตัดเอาเองผม
เราตัดคนเดียวเรา
เอาพอไม่เวียงนะ
ไม่งั้นก็แถวน้ำตก
พี่พี่บัตร
โอ้แสบปากแล้วว่ะ
เขาเนี่ยสมัครว่าสมัคร
อย่างตัวมันก็เดิน
มาสมัครน้
เอาพี่นอนเอาเอาเซเว่นให้พี่แนนอันนึง
ำมาเยอะ
กิว
เดี๋ยวมันก็ยาวตัดเอง
ก็รอได้เหรอวะแล้วแม่จะตัดให้
แต่ว่าเนื้อเงี้ยเงี้ย เจ้าเขาก็ยังบ่ถ่วง เขาเขาเห็นเห็นคนเบิ่ง
เออ
เจ้ากระตัดกันหมู่บ้านมันบ่ถ่วงเจ้าก็เมีย
บอกให้ใส่หมวกมา
โอ้แสบปาก
บ่นี่ล่ะเปิดเผย
คนมาเปิด
มาคนเปิดเผย
กูเริ่มหมวก
ที่ไหนได้บ่
ตัดผู้เดียวไอ้บาดฟังเสียงเงี้ยเงี้ยอยู่ผู้เดียวในห้องน้ำ ไม่ใช่กูอีกแล้ว
เงียบบอก
เดี๋ยวมากินไปเรื่อยๆกันพี่น้อง ส่วนข้าวปุ้นอยู่พุ่น
บ่มีหมูแหละลงไปลงมาเงินจะได้
<laughs>
ประตูนั่นต้องเท้าพอใส่
เยี่ยมก็เยี่ยมเยี่ยมก็เยี่ยม
ก็บ่ได้มีหยัง
หืม
ไล่
หืม
นี่เลย
เยี่ยมก็เยี่ยม มาได้อ
ใช่ยังเรื่องปัญญาก่อน
อืม
มันเมื่อยแน่มัน
แล้วถาดเราทำไม
อยู่ไปสอดแก้วน้องให้ตายก่อนเขายังกินนมอยู่ตายที่กัน
เจียมเป็นนมพี่น้อง
ไปแล้วก็มา
ครับพาเบิ่งปลาเดี๋ยวตัวเดียวเหรอพี่น้อง <laughs> เป็นไงตะกี้ไปแล้ว กระโดดออกจากตู้ครับเรียบร้อย อืม นี่ทางเป็นเปียกนี่กับปีใหม่ เฮ้ยเฮ้ย ลงรถเทียบไหมพี่น้อง เออเออเออ เสียงดังแฮงเปียกนี่ อืม มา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  เดี๋ยวจะเหยียบ นี่ครับโอเคบรรยากาศมื้อนี้เอาไว้แค่นี้ บรรยากาศคนหน่อย หนึ่งขวบ ลูกน้องซอย
ต้องมีแล้วนี่ต้องมีแล้วนี่
ไปส่องโดนไล่อันนี้
ได้ดูเห็นร้านนั้นเตี้ยม
เดี๋ยวหนูไปถ่ายรูป
เป่าเป่า Give me five, give me five.
ไอ้ที่มีไฟคาราวินด้วย